การลบข้อมูลจากแล็ปท็อปหรือเดสทอป Windows 10 เพื่อเอาไปขายหรือให้คนอื่นหรือบริจาค วิธีลบข้อมูลส่วนตัวในเครื่องทั้งหมด ให้กลายเป็นเครื่องใหม่ เครื่องไม่เคยใช้มาก่อน แล้วก็วิธีนี้จะทำให้คนอื่นไม่สามารถเข้ามาเอาข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล รูป หรือเอกสารที่สำคัญ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ Copy ข้อมูล ภาพหรือเพลงที่เราต้องการเก็บเอาไว้ออกมาก่อน ไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์อันใหม่ เมื่อ Copy เรียบร้อยแล้วก็เช็คให้ดูอีกทีว่าเรา Copy ข้อมูลที่เราต้องการพวกไฟล์เก็บไว้ดีแล้ว เพราะถ้าลบไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ การลบข้อมูลทั้งหมดออกจากฮาร์ดไดรฟ์สมัยก่อนก็ทำยากแต่เดี๋ยวนี้ทำง่ายๆ อันนี้เราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการเป็นยังไง เริ่มจากมุมล่างซ้ายที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ แล้วก็กด Settings เดี๋ยวทำให้ใหญ่ โอเค แล้วก็ไป Update Security ทางมุมซ้ายให้คลิกไปที่ Recovery จากนั้น Reset this PC กด Get Started ก็จะมีสองทางเลือก คลิกไปที่ Remove Everything อันนี้ก็แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นสองทางเลือกว่าเราจะลบแบบไหน อันแรกเนี่ย just remove my files อันนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราลบแล้วเราจะให้คนในครอบครัวเพื่อน ซึ่งจะลบข้อมูลส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมด แล้วก็อันนี้จะใช้เวลาเร็วเร็วกว่าแค่ 2-3 ชั่วโมง ส่วนอันที่สอง remove file and clean the drive ให้กดอันเนี้ยที่เราจะต้องกด แล้วก็กดนี้จะใช้เวลานานกว่า บางทีเราอาจจะทำก่อนเข้านอนตั้งเอาไว้เช้าขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อย เวลาที่ใช้ในการลบเนี่ยมากน้อยเนี่ยขึ้นกับว่าชนิดหรือว่าขนาดว่าไฟล์เล็กใหญ่ขนาดไหน พอลบเสร็จแล้วทุกอย่างข้อมูลทั้งหมด ถ้าเรากด reset ตัวนี้ ข้อมูลทั้งหมดก็จะ ลบไปทุกสิ่งทุกอย่างในฮาร์ดไดรฟ์ ก็คอมพิวเตอร์เราก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามาเอาข้อมูลไปได้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะ reboot ตัวเองอีกครั้ง ก็จะกลายเป็นเครื่องใหม่ พร้อมที่จะให้เราเอาไปให้คนอื่น หรือจะไปขาย หรือจะเอาไปบริจาคก็แล้วแต่ เนี่ยขั้นตอนง่ายๆที่มาแชร์กันวันนี้ ลองทำดู ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ ถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ